สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Undawn นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการคราฟแล้วก็การซ่อมรถนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะเมื่อเราเล่น quest สอนเล่นไปถึงระดับหนึ่งนะครับมันก็จะให้เราเนี่ยลองสร้างโต๊ะสถานีเครื่องกลนะครับก็เป็นโต๊ะที่ใช้ในการซ่อมรถแล้วก็คราฟรถได้นะฮะเมื่อเราเล่น quest นั้นเสร็จนะครับเราก็จะได้โต๊ะสถานีเครื่องกลมานะฮะแต่ถ้าเกิดใครหาโต๊ะสถานีเครื่องกลไม่เจอนะครับเราสามารถคราฟได้ที่โต๊ะแปรรูปวัสดุก่อสร้างนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่แถบที่เหมือนกับเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเลื่อนลงมาล่างๆนิดนึงนะฮะเราก็จะเจอนะฮะนี่ฮะสถานีเครื่องกลนะครับใช้ไม้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ใช้หินเจ็ดสิบห้านะครับสร้างง่ายมากๆทุกคนส่วนตัวผมเนี่ยได้รับมาจาก quest หลักแล้วนะฮะผมก็ได้วางไปแล้วนะครับก็ถ้าจะซ่อมรถนะครับก็ให้มาที่สถานีเครื่องกลนะครับเราจะมาพูดถึงการซ่อมยานพาหนะสำหรับมือใหม่ก่อนนะครับเราจะได้มอเตอร์ไซค์มาสองคันนะครับคันแรกได้มาตอนเริ่มต้นเกมนะครับคันที่สองได้มาจากระหว่างทำ quest ไปถึงราวๆเลเวลสามสิบนะครับ ซึ่งไอ้คันสีส้มที่เราได้มาใหม่เนี่ยมันก็จะดีกว่าคันสีแดงนะครับเราต้องใช้วัตถุดิบในการ ในการซ่อมนะฮะซึ่งต้องใช้เหล็กกล้านะครับซึ่งผมขาดอยู่สามอันผมก็ซื้อมานะทุกคนตอนนี้ซื้อมาครบแล้วนะฮะก็กดซ่อมแซมได้เลยนะฮะใช้ตังค์นิดหน่อยนะฮะพอซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเรียกออกมาได้นะทุกคน เวลาเราคราฟรถหรือว่าซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับเราจะเลือกใช้คันที่เราต้องการนะทำยังไงก็ให้มาที่เมนูนะครับแล้วก็มาที่ยานพาหนะนะฮะแล้วก็ติ๊กเลือกยานพาหนะที่เราต้องการนะครับกดใช้นะฮะก็จะขึ้นสถานะใช้งานอยู่นะครับรถที่มีไม้ในเกมนี้ก็มีหลายแบบหลายรุ่นให้เราเลือกนะฮะรุ่นที่แพงๆหน่อยก็น่าจะต้องเปย์นะฮะคาดว่าอย่างนั้นหรือไม่ก็ได้มาด้วยวิธีการที่ค่อนข้างยากหรือต้องเล่นนานๆนะฮะแต่ผมคิดว่าไอ้รถคันสีส้มมอไซค์คันนี้นะฮะมันก็โอเคแล้วฮะสำหรับการเริ่มต้นเล่นเกมครับกลับมาที่โต๊ะสถานีเครื่องกลนะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการคราฟยานพาหนะกันบ้างนะฮะ ที่โต๊ะนี้เนี่ยมันมีให้เลือกสี่รุ่นนะฮะณตอนนี้นะครับผมไม่ทราบว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเวลาเราเวลสูงขึ้นเนี่ยเราเราสามารถคราฟได้เยอะกว่านี้ได้หรือเปล่านะแต่คาดว่าน่าจะได้นะฮะมอเตอร์ไซค์คันสีดำคันนี้ผมดู status แล้วก็ไม่ดีกว่าคันสีส้มที่เราได้มาจากการทำ quest หลักนะฮะแนะนำให้คราฟคันที่มีขอบสีน้ำเงินหรือว่าสีม่วงนะทุกคนก็อย่างเช่นเป็นคันนี้นะครับ Metal Grey Wilderness Traveler นะฮะคันนี้ก็สามารถคราฟได้ที่สถานีเครื่องกลนะฮะตามที่บอกไปนะครับ คราฟได้ตอนเลเวลยี่สิบห้านะทุกคนแต่ว่าเราต้องมีสูตรก่อนนะครับซึ่งเราก็สามารถกดดูได้นะครับโดยที่เราเนี่ยต้องเข้าร่วมแคมป์ก่อนนะครับแล้วก็โรงเก็บเสบียงของแคมป์เนี่ยมีเลเวลสี่นะครับคันนี้ผมจึงยังคราฟให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วมแคมป์นะฮะต่อไปรถเปิดประทุนนะครับถ้าใครอยากจะคราฟเนี่ยก็สามารถกดวิธีการรับนะครับมันบอกให้ไปซื้อที่ร้านค้านะฮะ เอ่อพอเราเข้าไปนะครับต้องใช้เอ่อเหมือนกับเป็นโกนะครับ ห้าหมื่น โกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องการชื่อเสียงพันธมิตร นะครับที่ด่านตะวันตกด้วยนะครับซึ่งไอ้ระบบชื่อเสียงเนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะระบบชื่อเสียงผมขอติดไว้ก่อนนะครับส่วนโกเนี่ยก็ได้รับจากการทำภารกิจประจำวันนะครับทำภารกิจพิเศษ แล้วก็ได้จากการขายของในตลาดนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราจะคราฟไอ้รถคันนี้นะครับเราก็สามารถซื้อเหล็กกล้าและแผงวงจรได้จาก จากระบบของเกมเลยนะครับหรือว่าร้านค้าก่อสร้างเลยนะฮะเราสามารถจิ้มที่แป้นตัวเลขนะครับเพื่อระบุจำนวนของไอเทมที่เราต้องการซื้อได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะส่วนไอเทมชิ้นอื่นๆนะครับอย่างเช่นโลหะผสมเหล็กเนี่ยเราสามารถคราฟได้ที่โต๊ะทั่วไปนะครับซึ่งก่อนที่จะคราฟที่โต๊ะทั่วไปเนี่ยเราต้องไปหาวัตถุดิบและนำวัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยมาใส่ที่โต๊ะแปรรูปวัสดุก่อนนะฮะถึงจะนำมาคราฟได้ที่โต๊ะคราฟทั่วไปนะครับส่วนวิธีการคราฟเนี่ยจากโต๊ะคราฟทั่วไปและก็โต๊ะคราฟวัสดุตั้งต้นเนี่ยผมจะไม่ลงลึกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้พูดไปแล้วในการคราฟอาวุธและก็ชุดเกราะนะฮะใครไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่าง description นะฮะส่วนไอเทมที่เป็นวัตถุดิบในการคราฟนะครับก็จะเป็นไม้หินเหล็กเปลือกไม้แล้วแต่เงื่อนไขที่ใช้ในการคราฟรถนะครับซึ่งมันจะบอกไว้ในเกมแล้วนะฮะว่าวัตถุดิบที่เราจะนำมาใช้คราฟเนี่ยมันจะสามารถหาได้จากส่วนไหนของตัว map บ้างโอเคนะผมคิดว่าคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะทราบถึงพื้นฐานการคราฟรถแบบคร่าวๆนะครับซึ่งมีพื้นฐานการคราฟมาจากการคราฟอาวุธและชุดเกราะนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม